เหมือนความรู้สึกอ้ายกับอ้ายอ้ายจะบอกลูกตลอดว่าหนูอย่ารู้สึกแบบนั้นลูก พ่อกับแม่เพิ่นมีเหตุผลของเพิ่น เพิ่นสิถิ่มเฮาไปแบบใดก็สร้างเพิ่นบ่ดูแลเฮาแบบใดก็สร้างเพิ่นมีเหตุผลของเพิ่นแต่ว่าขอแค่เฮา ยึดติดว่าเออเพิ่นก็มีพระคุณล่ะเฮ็ดให้เฮาเกิดมาเป็นคนได้เท่าทุกมื้อนี้ ดีกว่าเฮาไปเกิดเป็นอย่างอื่น แม้นเฮาตอบแทนเพิ่นบ่ได้ แต่เราก็ตอบแทนหัวใจของเราด้วยความให้กำลังใจตัวเอง เราต้องอยู่กับปัจจุบันอยู่กับเพื่อนอยู่กับอ้าย อยู่กับแม่ อ้ายเป็นอ้ายเป็นอ้ายให้หลายๆคนเนี่ยทั้งๆที่ว่ามันสายเลือดเดียวกันเป็นอ้ายให้หนูเป็นอ้ายให้ทุกคนเลย ที่ว่ามีพ่อมีแม่บ่มีไผก็สร้าง เฮียนเฮายังเป็นเฮียน บ้านพักเสียงวิหค ก็ยังมีห้องเป็น สี่สิบห้าสิบห้องที่ ให้น้องๆพัก อยู่ได้ บ่ได้ไป ไปฮ้ายไปด่าบ่ได้ แสดงความที่บ่ได้มองว่าเป็นน้องเป็นนุ่งทุกอย่างเราแสดงถึงความเป็นครอบเป็นครัวกันมาตลอดนั่นแหละคืออยากให้นิกกี้มองว่า สลัดมันถิ่ม บ่อยากให้หนูอ่อนไหวกับอีหยังเรานี่ อยากให้หนูแบบ move on อยู่ในปัจจุบัน เขาต้องเป็นยูเลียนในรูปแบบของนกพงศกร อ้ายก็มีปมเหมือนกันนั่นแหละถ้าพูดถึงแต่ว่าอ้ายก็พยายามเออ สร้างเถาะมันผ่านไปแล้ว นะ อันนี้คือคำสอน จักสิดีบ่ดี คำสอนว่าอ้ายล่ะที่อ้ายอยากให้หนูแบบ พูดเจ้าของขึ้นมาเป็นยูเลียคนใหม่ยูเลียในรูปแบบของใช่ พูดทีไร มันก็ร้องไห้พูดทีไรคนรับรู้เขาก็สิเลียตนแล้วว่าหนูผ่านหยังมาแน่แต่ว่ามื้อนี้หนูต้องเข้มแข็งเพื่ออะไรรู้ไหมเพื่ออนาคต บ่ต้องไปนึกถึงดอกว่า เขาน่ะเจอหยังมาแน่ แต่เราต้องนึกถึงว่าเราต้องสู้กับอะไรบ้างไปข้างหน้า เนาะ เขาต้องเป็นคนเก่ง เขาต้องผ่านทุกอุปสรรค
ท้อได้เมื่อยได้แต่อย่าถอย
อืม
เก็บของแล้วไหมล่ะ อืม มันเก็บของแล้วเนาะ
มันเล่นแล้วมันก็ว่าอยู่เลย
อ่ะหาอีกแล้วฮะ อ่ะ รู้ว่าเดียวดายดอกขนาดแม่หอยแม่ไอแท้นี่เพิ่นยังคิดฮอดเลย ชีวิตเพิ่นก็มีตั้งแต่ลูก บ่กี่คนดอก แต่ว่าเพิ่นยังคิดฮอดลูกเพิ่นน่ะ อืมเพิ่นยังคิดฮอด หนูคิดฮอด เพิ่นฮักเด้ยูเลียเพิ่นฮักเพิ่นบอกกับอ้ายอยู่ ฮักน้อง นี่แหละสิ่งที่หลายๆคนบ่มีคือเฮามันเป็นโอกาสดีๆของอีหล่าล่ะที่ได้มาอยู่นำอ้ายขอแค่เฮารู้สึกว่าเฮาพอเฮาอยู่นำกันได้เฮาก็อยู่นำกันได้โดนแต่ว่ามามื้อแรกหัวหน้าบ่ทันได้รับสัมมาล่ะอายุสิบสี่ปีเนาะสิบสาม สิบสี่ปีอืมสู้กับความรู้สึกน้อยเธอไม่มีความอบอุ่นอ้ายกับแม่หอยแม่แจงเป็นความอบอุ่นให้เธอเองเธอขาดหยังอ้ายสิเป็นให้เธอได้หมดนั่นน่ะแม่นบ่เธออย่าเป็นนางฟ้าเสียงวิหคเลยเธออย่าเป็นนางฟ้าเสียงวิหคได้เลยเธอยังมีหมู่ดีๆมีคนรอบข้างเลยเลยเธอโชคดีกว่าหลายๆคนด้วยซ้ำถูกไหมไอ้บอกถูกบ่นั่นแหละวันนี้มาคล้ายวันเกิดก็ขอให้หนูมีความสุขหลายๆเด้ออืมมีความสุขหลายๆอันใดที่มันบั่นทอนจิตใจก็ถิ่มมันไว้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆอืมเฮาใหญ่ขึ้นอีกปีแล้วเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆเริ่มต้นกับโลกโซเชียลใหม่ๆเริ่มต้นกับแม่ฮักเอื้อยฮักเฮาใหม่ๆคนใหม่ๆที่มาเติมพลังบวกให้กับเฮาอืมเมื่อมีโอกาสเราเคยได้รับเฮาก็สิเป็นผู้ให้บัดนี้เนาะอืมไป